โย่ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาอยู่กับช่อง DD Cover Gaming กันอีกแล้วกับเกม Legends of Runeterra หายไปนานกับการทำคลิปนะ เพราะว่าช่วงนี้เปิดเรียนแล้ว มีเวลาทำคลิปน้อยลงนิดนึง แต่ก็จะพยายามทำคลิปให้ต่อเนื่องนะครับผม แอล อาร์ นี่แทบจะไม่ได้เล่นเลย ไม่ได้ไม่เล่นจริงๆจังๆเหมือนเมื่อก่อนอะเล่นแค่เก็บ quest อะวันนี้จะมาเล่น <laughs> deck meme คือจริงๆเป็นคนชอบการเล่น Teemo ใน แอล อาร์ นะ เพราะว่ามันมันปั่นดี เสียงหลงด้วย มันปั่นดี แล้วมันก็สนุกนะ แต่ว่ามัน combo ติดยาก แล้วก็อย่างที่รู้ๆกันนะ Teemo นี่เป็นเป้าสายตาสุดๆไปเลย deck นี้ก็จะเป็น deck mill deck mill ก็คือ deck ที่บังคับอีกฝ่ายจั่ว ไม่ว่าจะทำให้เขา deck หมดหรือว่าเจอเห็ดก็ตามที เฟลยอร์ด อันนี้น่าจะเป็น deck อ่า ไม่รู้เหมือนกัน Teemo ขึ้นมือแรกดี อยากได้ landmark อะสวย อยากได้ landmark กับ go hard จริงๆ ถ้าจะถ้ามี go hard อีกใบจะดี deck นี้ไม่น่ามีการ์ดยิงตอนหนึ่งมานาน ลูเนชั่นขึ้นก็เอาไว้เคลียร์ได้ แต่ว่าน่าจะไม่ได้ใช้เท่าไหร่ เราต้องพยายามลง landmark โอ้โหการ์ด drop สูงทั้งนั้นเลย จะไม่มี unit เล่นเอานั่นน่ะ ใบนี้นี่เอาจริงๆเอาไว้สับ go hard เพิ่มใน deck แต่ตอนนี้เมื่อไหร่เขาจะเล่น นานเหลือเกิน สักที โอ้โห ตีไปเลย ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีฮะ ไวฟีด เวลเลยเหรอ ถ้าเวลก็กรีบิยอนไป หาการ์ดเล่น อ่า ลง landmark ได้ แต่ว่า ไปลงไป บังคับเขาจั่วไปแต่เห็ดเรายังน้อยอยู่ landmark อีกอันหนึ่ง ลงแม่งไปเลยดีไหมเนี่ย แรมเมจเดี๋ยวถ้าสับเป็นลูเนชั่น น่าจะโอเค
I got ways to find me mushrooms.
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ชิบหายละ เวรกรรม แย่ละ ผมเล่นพลาด ลืม การ์ดโดนเผาใบหนึ่ง เวรกรรมละ อ่า เวลโดนเผาก็ยังโอเคที่เป็นเวล ที่จริงไม่ต้องตีก็ได้นะ ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่
Will no one listen?
อืม อยากสับเห็ดเข้าไปน่าจะดี
Oh, that's a harvest right there.
แปดใบ พอแค่นี้ก่อน ขอดูก่อน เขาจะเล่นอะไรอีกไหม เทิร์นหน้าเรามี เก้า มานา ถ้าฉุกเฉินจริงๆก็ Lunation ทิ้งได้ ถ้าเขาลงแอดมาอะไรเงี้ยเรา Lunation ทิ้งไปเลย อ่า โดนเหตุไปหนึ่งลูก แปะ อ่ะ โอเค ได้การ์ดมาทิ้ง <laughs> ออเรเมดทิ้ง จิวรี่ริก
Let us get going.
บรัมเหรอ เอาจริงๆถ้าเป็นบรัมเนี่ย Lunation ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ อ่า แต่บรัมจะลากอันนี้ไปจะเข้า ห้า ดาเมจ
Oh, if mushrooms could talk. Or wumps, am I right?
เดี๋ยวเราเซอร์ไพรส์เขาด้วย Ramage กับ Jury Rig ได้ แต่อีกใบที่ควรจะสับเนี่ย ไม่ใช่สับดิ ใบที่ควรจะทิ้งเหรอ
Gotta believe me!
Have you met my shield?
เอ้า
We should be friends.
เออ ต้องดึงอันเนี้ยถูกแล้ว ดึงช้ำวับถูกแล้วฮะ เขากลัวแบบเราใช้เวลอะไรอย่างงี้ป่ะ นี่แล้วกัน
I've always been a fun guy.
เวลไปเลยก็คุ้มนะ ให้บรอมตายไปเลย ไป เวลไปเลยแล้วกัน ได้ฮิวสามหน่วยด้วย สวย ทรัพยากรเราจะล้นๆอยู่แล้วนะ แต่ของเขาจะควรจะโดนเผา ซึ่งเขาต้องลงการ์ด ไม่งั้นโดนเผาหนึ่งใบ โอเค อ่ะ go hard ขึ้น โอเค teemo ขึ้น สวย
Prepared for anything.
Shadow Eye กับ Freljord การ์ดเคลียร์ก็พอมีอยู่ถ้าอย่างนั้น ถ้าเขาเลือกจะเคลียร์ teemo ก็ทำได้ แต่ว่าไม่รู้เขาจะทำหรือเปล่า โอ้ Frostbite ว่ะ ผมอยากลง เฮกคอเพิ่มอีกใบจัง ดูมบีดลงไม่คุ้มเพราะยังไม่เสียเลือด งั้นก็เอาเป็น เป็นอันนี้แล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวลง Hex Core อีกใบ หรือไม่ก็ลงไอ้นี่ไป ชัมวับ จริงๆน่าใจนี่ดูดนี่แล้วก็ชัมวับลง ไม่เป็นไร แล้วก็ Hex Core ไปอีกอันหนึ่งจบเทิร์น ถ้าเราลงอันนี้เราจะไม่ได้ลง Hex Core แต่ผมรู้สึกอยากลง Hex Core มากกว่า เพราะมานาเขาเหลือสาม เขาไม่น่าจะเล่นอะไรได้มากเท่าไหร่ ถ้าเป็นอย่างนี้เขาจะโดนเผาสองใบกับเห็ด แต่ว่าเขาจะโดนเห็ดเยอะแล้วล่ะ โดนเผา โดนเผา โอ้โห go hard สามใบสวย ทำอะไร Ruination Crumble Clear Teemo Stun Clear Teemo ถ้าผมทำอย่างนี้เขาจะได้ดูดเลือดปะ ไม่ได้ดูด โอเค ถ้าเขาเสียการ์ดเพิ่มก็คุ้มเรา อ๋อ โอเค ได้จั่วการ์ดอยู่ดี แล้วเขามานาหมดแล้วด้วย go hard อีกหนึ่งใบ ถ้า go hard ดึง damage จะลดสาม แต่ถ้าเอา Doom Beast เรา Doom Beast ยังมีไอ้นี่อยู่ เลือดยังไม่ลดงั้น go hard ก่อน ถ้าช้ำวับ จริงๆช้ำวับก็ได้ แล้วน่าลงช้ำวับมากกว่าเมื่อกี้ อีกแล้ว <laughs> ลืม เขาแท็กแน่ๆแล้วล่ะตรงเนี้ย ปล่อยได้ ปล่อยได้ การ์ดฮิลเราเยอะ เราก็ดูบีด หรือ Pack Your Bag Pack Your Bag น่าจะดีกว่า Pack Your Bag โดน nerf แล้วนะ กลายเป็นห้ามานา แต่ว่าความโกงก็ยังเหมือนเดิมนะ ปาดแปรด และเห็ดก็เพิ่มไปเรื่อยๆ ถึงจะบอกว่า deck นี้เป็น deck meme แต่ถ้าเล่นดีๆมันเล่นได้ เนี่ยโดนเรื่อยๆ โดนเรื่อยๆ โดนเรื่อยๆ แล้วการ์ดก็โดนเผา โดนเรื่อยๆ เราตีไปเลยดีกว่า ถ้าเขาต้องเสียมานามาเคลียร์ไอ้ตัวนี้ก็คุ้มเราอยู่ดี เวนเจนเลยเหรอ โอเค
My pretty.
เวนเจนก็โอเค ขอนับก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เราควรจะมีการ์ด เจ็ดใบ เพราะฉะนั้นเราควรใช้สอง แต่ผมอยากใช้ใบเนี้ยบังคับเขาจั่วเพิ่ม
Come on in.
สี่ บังคับจั่ว
When crime calls, a reply is proper.
โป้ง ลงอันนี้ได้ อันนี้แหละดี
Have a mushroom. Have three.
แล้วก็ตอนนี้มีการ์ดแปดใบ ลงดูมบีส โอเค จบรอบ เขาจะโดนจั่วสามใบ น่าจะจบแล้วมั้ง ถึงจะบอกว่ามันเป็น deck meme นะ แต่มันก็เล่นได้อะ แต่เล่นยากแล้วก็แพ้การ spam board อย่างเงี้ย ไอ้พวกบอร์ดหนาๆ เรา มัน มันเป็น deck control แหละ มันเป็น deck combo กึ่ง control แต่ว่า มันก็จะเล่นยากกับ midrange อย่างเงี้ย อันนี้ก็นับเป็น midrange แต่ว่าก็อาจจะพอไหวอยู่ ถ้าเป็นอันนี้ จริงๆ น่าเก็บไว้ทั้งสองใบนะ เนี่ย มือเนี้ยน่าเก็บอยู่ Ramage Ramage ในสับทิ้งได้ แต่เผื่ออยากทิ้งการ์ดอะ เก็บไว้ Grim Beyond เอาไว้จั่วการ์ดกันเขา active อะไร
Two, three, four. Swiftly.
คือ deck นี้นี่ตัดสินกับ Teemo มือแรกค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
Ours is the one true light.
ปล่อยไป สาม damage
Follow the horizon.
ปึ้ง เรามีฮิลได้อยู่ครับ และเห็ดออกอย่างไว
They'll never
ตอกไป เคลียร์ โอ้ elusive
The guilty were banned.
อืม อันนี้ไม่คิดว่ะ อันนี้คิดไม่ถึง จะ Grim Beyond ก็ ก็ได้ ไม่ดีกว่า
My collection.
โห เล่นอย่างนี้เหรอ ก็ได้
Think you're fast? Cute.
เราไม่ค่อยมี unit ตัวใหญ่ๆ เท่าไหร่ อ่าอันนี้ดี อันนี้น่าลง แต่รอดูก่อนว่าเขาทำอะไร ถ้าลงยาสึโอะมา
All unbelievers will see the light.
ลงอันนี้ไอเนี้ยน่าลง ไปลงไป
Have a mushroom. Have three.
Pick on someone your own speed.
อืม เลิกตีได้ดี ผมจะยอมรับสาม damage หรือผมจะเอาจูเลียริกไปบล็อก แต่มันไม่น่ามีการ์ดทิ้งอีกใบอ่ะ อีกใบไม่มีใบไหนน่าทิ้งก็ยอมไปสาม damage หาการ์ดเล่นต่อเรื่อยๆ อ่าโอเค go hard
Runaway bike!
เรานี่ตีได้ จริงๆก็เสี่ยง ถ้าเขามี buff damage แต่ถ้ามันเป็นพวกเพลอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าคุ้มอยู่ดีเพราะเขาไม่ได้จั่วการ์ด แต่คิดว่าเขาไม่น่าบล็อก คือที่กล้าลงไปตีเนี่ยคือคิดว่าเขาไม่น่าบล็อก แต่ถ้าเขาบล็อกมาก็คือเราไม่คุ้มเท่าไหร่ อันนี้เราคุ้ม โซลารีใส่ Overwhelm ถามว่าน่ากลัวไหมก็ระดับหนึ่งนะ แต่ก็ไม่ได้ขนาดนั้น แต่เราทำอะไรไม่ได้ครับผม จะเวนเจนใส่มันก็ไม่คุ้มอะ รอไปเวนเจนยาโอะไม่ก็เร็วหน้าอะไรอย่างงี้ดีกว่า เราอันดับแรกเราสับ go hard กลับเข้าไปใน deck ก่อน
I've always been a fun guy.
แล้วก็แรมเมจ go hard แล้วก็ hex call go hard เราดูดไอ้นี่ไปแล้วกัน เหตุเท่าไหร่ สิบเอ็ด ทำวับคุ้มกว่า สตัน ใส่ด้วยเหรอ เนี่ย
Here's our chance.
อ่า เราจะกิมบิยอนหรือเราจะชัมวับหรือเราจะ เฮกซ์คอ ตอนนี้มันได้สามแบบ เฮกคอไม่คุ้มตัดทิ้ง กิมบิยอนได้ ชัมวับเอาไปบล็อก ชัมวับดีกว่า ผ่านก่อน ยังไงเขาต้องเล่นนะ ถ้าเขาไม่เล่นเราก็คุ้ม อืม แต่เราจะกิมมา ถ้ากิมมาแล้วไม่มีการ์ดเล่นก็แย่ แต่ถ้ากิมมาแล้วได้การ์ดดีๆมาเล่นก็โอเคอยู่ แต่ใบนี้มันก็เท่านั้นอะ ไม่น่ากิมเท่าไหร่
Put on me mask, secure me tail, start the day.
ป่ะ ลุยต่อ โอ้โห กิมมาก็โอเคอยู่นะ ถ้ามาได้ใบนี้มาเมื่อกี้
Daylight everlasting!
Solari control all that her warmth touches.
ไอ้นี่อันตราย น่ารำคาญ ฆ่ายากฮะ เลือดห้า เพื่อ เพื่อ เดี๋ยว เพื่อ เพื่ออะไรครับพี่ พี่ต้องการอะไร
Excuse you.
ไม่เอา เดี๋ยวเธอหน้าผมจะ Open Attack แล้วก็ถ้าเขาไม่บล็อกเราก็จะได้สอง damage ถ้าเขาบล็อกเราก็ได้หนึ่ง damage กับไอ้นี่ อ่า มี go hard แล้วด้วย ถ้าเขาบล็อกเราก็ค่อยเอา go hard ดูด เสร็จก็วายฟีด ลงนี่ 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 ลง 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 ตูมชนะ อะไรวะ ดูหน่อยซิเจ้าจะ action อะไรมา เรายังมี Vengeance เผื่อสถานการณ์เลวร้าย เช่น
Clad in shining sunlight.
ไม่ใช่ตัวนี้ <laughs> ตัวนี้ เอาจริงตัวนี้ไม่ควรลงตอนนี้เลยนะ เอ๊ะเขาลงมาทำไมอ่ะ คือถ้าจะลงมาบล็อก unit มันก็ ฮึว่าแล้วเชียว เอามีอีกปะล่ะ มีอีกไหม Go Hard มันไม่ได้ดูดเลือดก็จริง แต่ว่ามันได้นี่อยู่ดีนะ มันได้สับเข้าไป แค่นั้นก็พอแล้วสำหรับเราอะไม่ค่อยอยากให้ใบนี้มันรอดอะ มันน่ารำคาญ โอ้ โอเค ลงทุน
Now who's got the upper hand? Here's our chance.
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ยังเจ็ดใบอยู่ ลง Hex Claw ไปก็เท่านั้น ลงไอ้นี่ดีกว่า
Heard there was a little fella asking for me.
ไป จบรอบไป ซัวนิเตะ go hard อีกหนึ่งใบ
Sleep is for the guiltless.
เป็นเจนเลยก็ได้นะ เป็นเจนไปเลยไป เราไม่มี อ่า การ์ดเคลียร์
Easy.
สี่ damage ได้อยู่แล้ว
They grow up so fast.
และการเราใช้ เอ่อ spell เรื่อยๆก็เป็นการดี กับคุณลุงปลูกเห็ด ที่จริงมันไม่ได้ปลูกอะ มัน มันค้าเห็ด
Don't let the fluffy tails fool you.
อันนี้เอาลุงไปบล็อกได้ถ้าเขามาตีผ่าน
Devotion through battle!
Would a mushroom help?
สอง mana stun มีเหรอ ไม่น่า เขาลืมไหมว่าเราเอาลุงไปบล็อกได้ เรา go hard เธอหน้า open attack สองมานาไม่น่าทำอะไรได้แล้วนะ อ่า มี heal Guiding Touch ได้ แต่ว่าไม่ทำ อาจจะไม่มี อาจจะไม่ใส่ ไม่รู้ deck นี้ไม่เคยเล่น ไม่รู้ ไม่รู้อะไรกับ deck นี้เลยทั้งนั้น ผ่าน Pack your bag สวย Pack your bag อีกใบ Open Attack ไป พุ่ง พุ่ง การ์ดเขาเริ่มเต็มมือขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้เรา เราจบเกมไปแล้วนะ เรา Pack your bag แล้วก็ Doom Beast ถ้าเขาไม่มี Heal Nexus เราจบได้แล้ว แต่ทากอนมี Heal Nexus เยอะมาก Star Shaping Guiding Touch Ionian ก็มี จะฆ่าลุงอีกแล้วเหรอ เอาเลยตามสบาย แต่ผมยังไม่อยากปาด เผื่อเขาลงตัวอะไรเพิ่มอ่ะ ผ่านไป เขาไม่ลงก็คุ้มเราอยู่ดีครับผม ให้เขาไอ้นี่ ถ้าเขาอย่างนี้มาผมจะเห็ดไปสองใบ แค่นี้พอ อันนี้เห็ดยี่สิบสาม เอ้ย ยี่สิบสามอะไร สามสิบสอง จะบอกยี่สิบเก้า เห็นเลขสามมาพอดี แล้วก็มานาเรายังพอ Pack Your Bag กับ Doom Beat เอา Doom Beat ลงไปก่อน คือยังไงเราชนะแล้วตอนเนี้ย คือยังไงเขาก็เจอเห็ดด้วย <laughs>
To shine like the sun, you must burn like it.
สองมานา Guiding Touch ยังมี แต่ว่า
Divine light shines within me.
ก็เท่านั้น จี จี มันคือเด็กเห็ดผสม go hard อ่ะ อืม มี win con สองแบบอะ ทั้งเห็ดทั้ง go hard คือมันดีนะ deck นี้ เห็ดก็ต้องการให้เขาจั่ว ส่วนเราก็ต้องการจะจั่ว go hard มันเลยโอเคอะ เอาไปเล่นได้ ลง rank ก็ได้ แต่เล่นยากนิดนึง มันจะ คือเราต้องเล่นบ่อยๆอะ ทำความเข้าใจ deck มัน ปลูกเห็ดไปเรื่อยๆ จั่ว go hard ปาด คือถ้าเป็นสมัยก่อนที่ go hard มันยังเป็นหนึ่งมานา ไอ deck เนี้ยโคตรโกงนะจริงๆ แต่พอมันเป็นห้าก็ถือว่า chain ทรัพยากรได้ยากขึ้น ในอย่างเมื่อกี้ผมต้องมาคำนวณหน่อยนึงว่า go hard มันใช้พอไหม หมายถึง Pack Your Bag อะนะ ถือว่าเล่นค่อนข้างสนุกด้วย สำหรับคนรักเห็ดนี่ เอา deck นี้ไปเล่นนะ รักตายอะพูดเลย